โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Junior ไม่เจอเทียนกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งเราจะมาเล่น Bed Wars กันอีกเช่นเคยแต่วันนี้ไม่ใช่ Bed Wars เซิร์ฟปกติที่เราคุ้นเคยกันนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Block MC กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนโอเคมาซึ่ง่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟฝรั่งนะครับทุกคนซึ่งจะมาตบฝรั่งเหมือนที่ต้นกล้าพูดเมื่อกี้เนาะมาเร็ว
ใช มีสองสาเหตุครับ คืออยากตบฝรั่งสองคือเซิร์ฟเสกสินแม่งยศเยอะ
และอีกอย่างเลยก็คือแบบเบื่อก็ตบคนไทยแล้วตบคนไทยตบชนะทุกตามไม่ได้ฮะ
เออแล้วมันคือแบบยศแม่งสูงอ่ะ ครั้งที่แหละครั้งล่าสุดที่ผมกับจูเนียร์ไปเล่นเนี่ยเจอยศ first class อ่ะทุกคน
โหแล้ว first class ไม่ใช่ตัวเดียวนะจ๊ะ
เออแม่งแล้วคือตอนนั้นอ่ะไปเจอแบบ เจออะไรนะเลนแท้งอ่ะครึ่งเซิร์ฟอ่ะ
มันเป็น bug เฉยๆจริงๆมันคือยศที่ต่ำกว่า legend อ่ะมันจะขึ้นมาเรียนแท้งหมดเลย รวมถึงยศที่มันเช่าด้วย
อ่ะงั้นก็แปลว่ายศที่ผมใช้ก็จะกลายเป็นเลนแท้งใช่ไหมถ้าเกิดใช้เปเปอร์หรือ Legend อ่ะ
ตอนที่พี่เอา ID Junior TT มามันยังเป็นเลนแท้งเลย อ่ะฮะอาพียูพูไว้ละมาเร็ว โอเคแอปเปิลทองสักก้อนหนึ่งมาลุยฮะ
มาเลย เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
อันนี้มันเป็นไม่ใช่ Bed Wars ปกติคือเป็น Bed Wars เวอร์ชัน hyper แต่คนสงสัย Bed Wars hyper คือยังไง เกิดมาเนี่ยมันจะมีของให้มันจะแตกต่างจาก Bed Wars ธรรมดาที่เกิดมาถ้าเป็น Bed Wars ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีของให้ใช่ไหมอันนี้คือจะมีของให้เป็นก่อนหนังอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน มาต้นกล้าเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาระเบิดเป็นหนึ่งลูกเลยเดี๋ยวตามพี่มาต้นกล้าแลกบล็อกมาไปแลกบล็อกแล้วตามมาแลกบล็อกมาเยอะ เยอะๆโอเคนะ
ข้างโล่งเอ้ยข้างมีสีเคกับสีเขียว
เอาเขียวก่อนตอนนี้เขียวน่ากลัวอยู่มันมีตัวเดียวจัดงานง่าย มาเร็วๆรีบๆฟาร์ม
แน่ใจนะมีตัวเดียว เดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนสีเคเอ้ยกล้าไม่มีตัวเดียวมีตัวเดียว
อัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตแท็บให้โอเค
Thank you Jesus.
เดี๋ยวพี่ลุยก่อนแล้วเดี๋ยวต้นกล้าตามมานะ เฮ้ยเคนน่ากลัวว่ะเชี่ย เคนน่ากลัวว่ะ เรายังไม่ถึงกลาง
อะไรวะอยู่ดีๆตกวะสั้น
โอ้แม่งเล่นโคตรเชี่ย
โอ้เซิร์ฟไม่โคตรกาก
นั่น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  จะต่อสูงเหรอ มันจะล่อผมต่อสูงก็ดีแล้วมันจะชิบหาย
แล้วมันก็จะมาทางช่วงล่าง แล้วผมก็จะถูกกระทืบ
เอาไงดีเนี่ย ผมแลกระเบิดไปแล้วเดี๋ยวประเด็นเนี่ยปัญหา แล้วบล็อกจะหมดเชี่ย
หน่วยกู้ตายกำลังไป
หน่วยกู้ตายทำอะไรครับหน่วยกู้ตายคือช่วยตายไปกับไอจูเนียร์ได้แล้ว <laughs> ล่วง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 มันล่วงมันล่วงต้องการมันล่วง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  ว้ายสมน้ำหน้า84,000เซลล์
เส้นไม้ครับกับยศ
ตรงนี้
48,000 เซลล์
48,000เซลล์ มาลงตี บีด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  เรียบร้อยเขียวแตกสักกะไปเอาเขียวให้ได้เดี๋ยวพี่จะต่อไปกลาง ไปเดี๋ยวเราไปกลางแล้วเดี๋ยวเราเอา obsidian มาอุดเตียงกันถ้าทำทันนะ
โอ้ยเชี่ยเชี่ยตีแรงจังโอ้ดัง
โอ้
แต่คู่เอ้ยหรือเปล่าอ๋อเอ้ยไม่แตก
โอ้เลือดเหลือสองอ้าว มันแตกมันแตกต้องการมันแตก
อ้าวตกจากที่สูงตายว้ายว้ายไป
เฮ้ยถือว่าเก่งถือว่าเก่งมาเดี๋ยวเรามาเอา obsidian กันตรงกลางฝากเฝ้าฐานหน่อย ฝากเฝ้าฐานหน่อยเดี๋ยวจะเก็บ obsidian มาให้ โทษอ๋อเดี๋ยวจะเก็บไอ้ diamond มาให้โอเค
เราจะทำสุดท้าย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปแรกของปีใหม่ป่ะนะน่าจะเป็นคลิปแรกของปีใหม่เนาะ เฮ้ยตัวก้าไปดีกว่าไปหาตัวก้าตัวก้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหวใช่ไหม อู้ไม่แตกเหรอ โอ้เสียว
มันมาตายตกจากที่สูงตาย
มานี่มานี่ได้ละได้ละ
มา
เดี๋ยวแลกอันนี้ให้เดี๋ยวแลก obsidian ให้ อ่ะนี่เอาไปตัวก้าแปะลูกล้างล้างล้าง เร็วเร็วเร็วอุดเร็ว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  เอาของเพิ่มไปละ ไปเดี๋ยวผมไปแลกไม้ติ๊กดีกว่า เฮ้ยมาอีกรอบเชี่ยเทามาชิบหาย อุดเสร็จยัง obsidian
ยัง
โอ้เชี่ย มันจะเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยเร็วๆมันจะมาเนี่ย ตัวก้าไปไหน
ก็อยู่ด้านในเนี่ยแหละ
เอ้า
อ้าวไอ้ตัดจะสู้กูไง
ไม่ทัน ไอ้ต้นกล้าเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยไปดูมันแล้ว อุตส่าห์ obsidian มาให้อ่ะโอ้
ก็พยายามขุดสุดแล้วพี่ผมไม่ได้ไปขวานะเฮ้ย
เก็บไปนี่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  โอ้ถือว่าตาแรกเรา fail นะฮะ เจอกูหน่อยเจอกูหน่อยเจอกูหน่อยกูวิ่งกลับฐานออกก้า
จูเนีย
อะไร
มึงต้องชนะนะ
ไม่รู้กูไม่รู้แล้วกูไม่รู้แล้วกูไม่รู้แล้ว น่าจะแพ้
ไอ้จูเนียมึงหนีหน้าด้านมากอ่ะกูเข้ามา PVP มึงโคตรหน้าด้านอ่ะ
ก็แบบก็เรากากเองอะช่วยไม่ได้ก็ได้ อ่ะวางแผนตานี้ใหม่สีเขียวเราจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการต่อไปที่ทีมที่ทองอย่างไวที่สุด ต้องการอุดเตียงให้หนาที่สุด โอ้แล้วคือมันไม่มีสี
มันเป็นฟื้นฟู2พี่ ความไวฟื้นฟูมันจะเร็วกว่าฟื้นฟู1
โอเคมาตอนนี้เราถึงกลางแล้ว โอเคเดี๋ยวจะอัพ heal pool ไว้ก่อนแล้วกันคือเวลาถ้าเราอยู่ฐานเนี่ย เราก็สงสัยว่า heal pool นี่คืออะไรถ้าสมมติเราอัพ heal pool เนี่ยเวลาที่เราอยู่ฐานเนี่ยเลือดเราจะเพิ่มนะครับคือ ปกติอยู่ฐานเนี่ยเวลาตีโดนตีเลือดก็จะเพิ่มนิดเดียวใช่ไหมเหมือนแบบอยู่ทั่วไปแต่ถ้าเราอยู่ฐานเนี่ยเหมือนแบบเราได้รับยา regeneration มันก็เลยจะทำให้เลือดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไวนะครับทุกคนตามนี้ โอเค ตอนนี้คือเหลือแดงแดงจะมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่จะเก็บแดงก่อนตอนนี้ จะไหวปะเนี่ย เฮ้ยมีอยู่2ตัวเลย
ไม่ผมไปสีแดงเลยดีกว่าไปสีแดงแล้วให้สีแดงต่อให้ไอ้สีแดงต่อให้แล้ว
ฮะ ถ้าจะมาต่อไปทางกลาง
และคือสีแดงเสือกวิ่งตามมากลาง
ตัวก็ต่อไปทางกลางเท่านั้น คือถ้าสมมติว่าเรายิ่งมีทางไปถึงฐานเราได้ยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เรามาง่ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อไปจากกลางเพื่อที่จะจัดการมันได้นะฮะ เร็ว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 
โอ๊ยตกใจหมด
เสียดายของอ่ะเชื่อ
เดี๋ยวผมไปจัดการน้ำเงิน
จะไหวใช่ไหมได้เฮ้ย ตัวก้าหลังหลังหลัง
สวย
หลัง
ผมหันหน้าให้มันเว้ยแล้วให้มันตีมาหาทีมน้ำเงินแล้วผมก็เข้าไปตีทีมน้ำเงิน
แดงแตกแดงแตก
แดงแตกน้ำเงินก็แตก พลิกแตกไว้
ดูมันต่อขึ้นดิ ดูมันต่อขึ้นดูมันต่อขึ้นทำ
เหลือหนึ่ง
fireball ไหมถ้าทำ fireball ได้อยู่พรูลงมา
ทำได้
สอยได้สวยมากตอนนี้อยู่ไหนอยู่ฐานเหรอ
อยู่ฐาน
น้ำเงินนี่คือเก็บไว้หมด เดี๋ยวเก็บให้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 โอ้โหดาบดูดาบมาสิดูดาบมาสิสวยเก็บเก็บอย่างนี้ดิเกาะทั้งเกาะเหล็กและดาบเหล็ก
ดาบเพชรเหรอ
โอเคมานี่ได้ fireball มาละ
ผมก็ได้มาละหนึ่งลูก
เฝ้าฐานไประวังเทามา โอ้เทาน่ากลัวไปเดี๋ยว
ได้
ตะกร้าระวัง ทีมเทาอยู่ไหนวะทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ผมเจอแต่สีขาวอ่ะเอ๊ะหรือว่าสีเทาวะ สีเทา
<laughs> มาไม่ทันเดี๋ยวนี้ มันตายมาหรือไงมันตายมาเหรอตายมาเหรอ สอยฮะเก็บทางปึ้ม เก็บเตียงแตก ตอนนี้เก็บเท้าแล้วนะ ตัวก็ระวังเท้าไปฐานเมื่อกี้อัพไปให้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอัพดาบให้
ตอนนี้เหลือสีเค
เก็บเก็บเก็บ
สีขาวหนึ่ง
ตอนนี้เทาอยู่น้ำเงินตัวก็ตอนนี้เทาอยู่น้ำเงิน
ทางอยู่น้ำเงินผมเห็นละ
ระวังยาล่องหนนะเดี๋ยวกูว่ามีแน่
ยาล่องหนใช้อะไร ซื้อ
emerald 2ก้อนเมื่อกี้มันฟาว emerald ที่กลางตั้งนานต้นกล้ามาต้นกล้ามันมาไปดูนะไปดูนะฐาน
ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยโหวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอแตกดิ
ไป ผมพายละแม่งไม่มีของเหี้ยอะไรสักอย่างเลย โอ้โหพี่มันไม่ได้ฟาร์มยาล่องหนมันฟาร์มชุดเกราะเพชร
มันจะมาใช่ไหม เดี๋ยวเตรียม fireball ก่อน
พี่เดี๋ยวผมเอาของให้ นี่ในกล่องมา
อะไรอ่ะ
ดาบเหล็กสร้างดาบเหล็กไปด้วย
เฮ้ยพี่ทำเกาะได้ไหม
ทำอะไรก็ทำไปเลย
โอเคมีเกาะอยู่ได้ละสวย
ทำมาเผื่อผมมาด้วยก็ได้นะ
เดี๋ยวทำทางแบบทำทางดักยาล่องหน
พี่ขุดทาง พี่ขุดทางแล้วพี่ก็ วางบล็อกดิ
โอเค
พี่ถ้ามีคนใช้ยาล่องหนมันจะมีควันไอเว้ยพี่ต้องสังเกตดีๆถ้าพี่ตาดีพี่ก็จะหาเจอ
พี่ปิดแอนิเมชันไม่ให้มันแหลก เฝ้าฐานดีๆนะเฝ้าฐานดีๆนะจะไปบุกนะ
พี่ระวังมันอยู่หลังมันอยู่หลังมันไปทีมทีมเชี่ยอะไรวะ มันฟาเบลอนมันฟาเบลอน
ฮะมันอยู่กลางเหรอ
มันฟาเบลมันอยู่กลาง
อ้าวโอ้ โหเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บโดนมันลุมอ่ะโดนมันลุมอ่ะเอ้ยเท้าตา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 ยเหรอ ไม่เท้าไม่ตาย
ไม่ มันไม่ตายมันไม่ตาย
มาเดี๋ยวต้องเจอเราละเดี๋ยวเราเก็บเอง เราสายเก็บ
จูเนียร์มาตอนไหนนะ
มาเมื่อกี้กระโดดมาฆ่าตายเอ้ยเท้าแตกดัน ดันสีฟ้าดันสีฟ้า
ให้ผมแลกของไป support หรือว่าให้ผมแลก
ดันเลยดันเลยจะทำเลยดันดันเอาให้ตาย ยังมาแตกละ
สวยแล้วมันอะ
มันยังไม่ตาย
แล้วกี่ตัว
เก็บไปละเก็บไปละ มาสิมาสิมาสิแตกหนึ่ง
หนึ่งโอเคละ
เก็บเลยเก็บเลยกำลังวิ่งไปช่วย แตกไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันหนีมันหนีมันหนี
ไปทางไหนไปไหน มาดิกูเฝ้าหน้าด่านเดียวกูเฝ้าหน้าด่านเดียว
ไปทีมเราไปทีมเรา
<laughs> กลับถึงกับหนีเลยถึงกับหนีหนีหนีเหรอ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 บล็อกอัดคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บล็อกอัดคลิปว่าชนะกูเหรอนี่เก็บเฮ้ยเอ็มทอเอ็นโพไอ้เหี้ย
เกือบไป
สวยซะชนะหนึ่งตาโอ้
เกมแรกของปีครับผม
ดูดิมีบอสด้วยมีบอสด้วย GG good game ครับ good game เป็นมารยาทที่ดีเวลาเราเล่นคณะใครโอเคนะครับผมก็เอาไว้ใส่คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กว่าจะตบฝรั่งได้นี่เหงื่อกูไหลเลย โอเคนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากให้มาตบฝรั่งอีกหรือว่าจะมาเล่นวิดีเกมตบฝรั่งอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนดูดิมีวิดีเกมเยอะเลยเนี่ย มี Bed Wars Egg Wars Sky Wars แล้วก็จะมีแบบ Murder ด้วยนะที่บางคนชอบเล่นกันอะ Murder เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่น Murder ไหม
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวผมจะเสนออย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยกดไลค์ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวผมกับจูเนียร์จะมาเล่นมินิเกมทุกมินิเกมที่อยู่แถบล่างพี่กดไปที่เข็มทิศ เห็นแถบล่างไหม
กดแล้วเนี่ย อ๋อคือเราจะไล่แบบไล่บนลงล่างอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่
มาฟืบ
คือแถบล่างสุดอะแถบล่างที่แนวนอนอะเราจะมาเล่นทุกมินิเกมเลย
มาเราจะมาเล่นทุกมินิเกมตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ อาจจะไม่เรียงเนาะอาจจะไม่เรียงก็โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวให้โหวต3มินิเกม ให้ทุกคนเลือกนะครับทุกคนว่าคลิปหน้าเราจะเล่นอะไร 1 Build Battle 2 TNT Tag 3 Murder นะครับทุกคนโหวต3วันนี้นะทุกคนว่าสัปดาห์เราจะมาเล่นอะไรอันไหนชนะโหวตเดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย